วัดดีล่วงปลาดุกเลซองโลพูนพูนแกงคั่วใบชะพูหัวลาบ
ใส่น้ำตีห้างนิดหนึ่งก่อนครับ ทีนี้ใช้เครื่องแกงครับวันนี้ผมใช้เครื่องแกงตีปิกจดครับเป็นเครื่องแกงของผมเอง ครับ เคยซ่องจอนพูนพูน ได้ยินเสียงห้อมแล้วครับใส่น้ำมัง ใส่เครื่องปรุงครับแตงว่านเกลือครับ ครับทีนี้ใส่ปลาดุกเล หรือบางคนเหยียกปลามิหลังแล้วแต่ก็เหยียก ทีนี้ใส่น้ำติ๋วครับ สุดท้ายครับใส่ใบชาพลู ช่อย ยอดน้ำปลาไปนิดนึงครับ หัวล่วงหัว ว้าย เอ้ยร้อยนัด จุดจอดเลย น้องเมย์มาเร็วมาเร็วมาเร็วทุกเร็วเร็ว เอาจินน้ำห้ามเลยครับจินในเหมือนก้นเลย
ร้อน
ร้อน จิมน้ำน้อยๆ
ขอยาตั้งร้อน ตากล้องลุ้น
ตากล้องน้ำลายย่อย เพื่อมั่งจุดจอดกวินมา เอา
กวินมาก นี่คือ ชิมกะอิ่มนะ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับแกงคั่วดุกเล ใบชาพลูหรือปลามิหลังใบชาพลูก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่แดนโดมโฮมสเตย์ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากน้องโมเม่นะครับ มารวมชิมตึงปัดเรือมั้ง
ร่อยค่ะปลาคือแบบมันมากเพราะมันสดมากนะคะ
สดมากใช่มันเราดำลงไปเอาในเล่เลยดีกว่า
มันค่ะ
<laughs> เอาสโลแกนที่สโลแกน
มาแล้วล้าวทุกคนเฮ้อน้องมาแล้วล้าววันนี้ไม่ลาบนะคะ
<laughs> ตะกร้าว่ากันไป
มันค่ะไป
ตะกร้า
ตักข้าวกินว่า
เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งยกโค
เอาแล้วอาจารย์มาแต่ไหนหนู
ตรกรรมกันพอดีเพิ่งมาตึ้งพอดีนี่เอ็นตัวตัง
โอ้ <laughs> อาจารย์แม็กพวกร้องเพิ่งมาตั้งพอดี
นี่ครับนี่ครับ
เดี๋ยวว่าผมกำลังปลงตามาใจด้วย
จ้ะ
เอาเนื้อมานี่
อืม
ว้าย
ไป
ว้าย
อืมชิมสักนิดนะ
มัน กินน้ำ
อืม ควิน
ป้านกันนั่น ลุงก้าว
ร้อย
ตื่นนี่
ต้องกูจัดไปละถ้ากับมือถือ